แต่ฉันน่ะเป็นห่วงเธอนะ
ไอ้คนคุณธรรมบกพร่อง
พี่สาวเธอเนี่ยคุณธรรมดีเหลือเกิน ตอนที่เธอจบม.3 เนี่ยฉันถามพี่สาวเธอว่าไงรู้ไหมฉันบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่ให้กำไรอ่ะเรียนจบม.6 ก่อนแล้วเข้ามหาวิทยาลัย พี่สาวเธอตอบว่าไงรู้ไหม
ไม่รู้ไม่อยากฟังไปเลย
เฮ้ยฉันอยากบอก เขาบอกว่า
นางกำไลมันเซ่อซ่าเด๋อด่าเหมือนวัวเหมือนควายให้คนเขาเอาไปไถนา ควายที่ไหนจะอยากไปเรียนหนังสือ
นี่สารพี ทำเหมือนไม่ค่อยรักน้องเลยนะ
ถ้าฉันมีน้องเป็นคนฉันก็คงจะรัก แต่นี่ฉันมีน้องเป็นควายผสมลิงฉันรักไม่ลงหรอก
พี่สารพีเขาพูดขำๆอ่ะอย่ามาเสี้ยมเขาควายชนกันเลย
<laughs> พี่สาวเธอเนี่ยเขาเกลียดเธอเขาอิจฉาเธอเธอไม่รู้ตัวบ้างเหรอว่าเธอน่ะสวยกว่าพี่สาวของเธอ เขากลัวว่าเธอน่ะจะได้ดีกว่าแล้วได้ลอยไปด้วยนี่เหรอคุณธรรมของพี่สาวของเธอเนี่ย อุ้ย
หุบปาก อย่ามาว่าพี่สาวฉันนะ
โห พูดไม่ได้เลยเว้ยปากค้างอยู่เนี่ยแล้วพี่สาวเธอยังพูดอีกนะ
ควายอย่างกำไลเนี่ยนะไม่มีผู้ชายที่ไหนเขามาขอแต่งงานหรอก โง่อย่างมันต้องแต่งงานกับ
หุบปากพี่สาวฉันมีคุณธรรม อย่าไปพูดอย่างนี้ที่ไหนอีกอะถ้าฉันเจอฉันจะเตะปากให้เลือดสาดเลย
พอ ช่างรักและหวังดีกับพี่สาวเหลือเกินนะ ฉันอยากรู้เหมือนกันว่าพี่สาวเธอจะรักและหวังดีกับเธอแบบนี้หรือเปล่าป่านเนี้ยไม่รู้ไปพอดรักที่ไหนบ้านช่องก็ไม่ยอมกลับ ระวังนะ จะเป็นข่าวลือไปเจ็ดคุ้งน้ำนะ
พระแม่ธรณีเจ้าขา ขออย่าให้ใครรู้เรื่องนี้เลยนะเจ้าคะ พี่สารพีจะเสียหาย พี่ลอยจะเสียคนเจ้าค่ะ
เฮ้ยเอียดน้อยเมื่อวานน่ะ ฉันไปหากำไรที่บ้านมา ไปถามเรื่องสารพีกับไอ้ลอยมันเล่าเป็นฉากๆเลยว่ะ
เฮ้ย กำไรเนี่ยนะเอาเรื่องสารพีมาเล่า
จะรู้ไหม ว่าสารพีรีบมั่นรีบแต่งงานเพราะอะไร
เพราะอะไรวะ
เอ้า ไอ้ลอยกับสารพีอ่ะมันเล่นรักกันใต้ถุนบ้านตั้งแต่วันแรกที่ลอยมันกลับมาถึงเลย
เฮ้ยบัตรสีบัตรเถลิงหมด โหย เสียชื่อบ้านเราหมดแล้วนะ
แล้วมันยังเล่าอีกต่อว่าไอ้ลอยเนี่ยกับสารพีเนี่ย พายเรือเข้าไปในป่านะไปเล่นรักกัน โอ้โหมืดค่ำก็ไม่ยอมกลับบ้าน
ที่มันไม่อายฟ้าดินเลยเหรอวะ อุ้ยน่าเอามาอายแทนพ่อแม่มันนะ
นั่นสิวะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ย จริงไม่จริงอะฉันไม่รู้หรอกกำไรไม่เล่าให้ฉันฟัง ฉันไม่เล่าให้เอียดมันฟังเพราะเห็นว่าเอียดมันเป็นเพื่อนกัน มาแอบได้ยินเองนะ
นี่ พวกแก ได้ยินแล้วอย่าไปเล่าให้ใครฟังนะเรื่องไม่ดีรู้เปล่า
โอ้ยกำไรแม่งก้าวเรื่องพี่สาวเราพูด เอ้าตาแมนมาพอดีเลย ว่าไงอ่ะ
ข้าไม่เชื่อไอ้เรื่องความลับส่วนตัวเขาอย่างเงี้ย ถามจริงไว้พงษ์ เอ็งไปรู้เขามาได้ยังไง ฮะ เอ็งไปรู้เขามาได้ยังไง ถ้าเอ็งไม่แอบสะกดรอยตามเขาไปหรือว่าเอ็งแปลงกายเป็นหมาเน่าลอยตามไปดูเขาอะฮะ
แต่นี่สองแก้ว
เฮ้ย
อ้าวสารพีได้ข่าวว่าขยันพายเรือกับลอยทั้งวันฝนตกฟ้าร้องก็ไม่หวั่นไหวไม่เกรงฟ้าผ่า
จะไปพายเรือขอแม่คงคาหรือจะไปหยาบท่านล่ะ
มาตลาดทั้งทีไม่หาซื้ออะไรไปฝากลอยไว้ไปกินตอนพายเรือเข้าป่าหนีฝนตกเหรอ
สารพี
สารพี
สารพีฟังฉันก่อนสิ ฉันคือบอกกำไรแล้วว่าอย่าไปพูดเรื่องของเธออะ
นี่ พงษ์แกนี่โง่จริงๆ ไอ้เนี่ยไอ้กำไรอะมันไม่ฟังหรอกมันชอบไอ้ลอย มันไม่ดีไม่สวยเท่าสารพีมันก็เลยอิจฉา
กำไรอะมันปากสว่างแบบนี้นั่นแหละ คนทั้งตลาดก็เลยรู้กันหมดแล้ว แต่ฉันไม่เชื่อนะ สารพี
คนเลวฉันเกลียดแก
พี่สารพี